น้องชมการแสดงกันไปเรื่อยครับ
ฆ่าฉัน ให้ตาย เสียยังดีกว่า มันทรมาน เมื่อไม่ต้องการ ก็ควร จะฆ่า เจ็บแผล ใจ เจ็บกายเสียยังดีกว่า อยู่ไปฉันคง
เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง
ต้องบ้า ด้วยอายฟ้า ดิน เมื่อเธอไม่มี เมตตาแล้วก็ อย่าทรมาน เอามีดมาฟัน ฆ่าฉัน ให้ดิน เจ็บ เลย อยู่ไป ให้ใคร เขา หมิ่นอยากตายเสียให้มันสิ้น ใช่เล่นลิ้น ช่วยฆ่าฉัน ที จะยิงจะฟัน ตัวฉันนั้นไม่ขอร้องดีกว่าอยู่ อย่างอกลัดน้อง คนหม่นหมอง ร้องไห้อย่างนี้ เธอจะ เธออย่าช้า ช่วยฆ่า ฉัน ที หากว่าไม่ ปราณี เป็นผี เสียงคง ดีแน่ ฆ่าฉัน ตายเสียยังดีกว่า มันทรมาน ไอเรื่องดีกัน นั้นสาย เกินแก่ อย่าช้า สิ ช่วยทีถ้าเธอไม่ แล อยู่ไป ฉันคงจะแย่ด้วย เป็นแผล อยู่ที่ หัวใจ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับที่มอบให้ครับ เมื่อจำรีลงมาหา หลอกให้รักและมากักกันบริเวณ ไม่ต้องทักต้องถามครับ มันเหมือนจะมาเยาะเย้ยครับนี่ครับตบสั่งสอนซะเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แม่หลอกเราได้ทุกสิ่ง จริงนะแม่หญิง หงสา
เราฟังฉันก่อน
ยังหน้าด้าน ลงมาหาความจริง ไม่น่าเป็นห่วง
โปรด
มีนึกว่าจามรี
ปล่อยฉัน
นั้น จะมีความลับ ทำเป็น รักใคร นายพัก แล้วยังทำกับ เป็นห่วง
เมื่อแรกที่เรารู้จัก สาบานว่ารักเธอจริง สมิงพมรวอนวิ่ง เข้า มาชิงมาทวง น้องทำผิด เหมือนคิดหนี ทำให้ เจ้าพี่ตามทวง เอาฟังฉันก่อน
คนใจร้าย พอใจเธอหรือยัง เธอหลอกฉันว่าประดนได้ ยังไม่สะใจเธออีกแล้วแม่จำรี ทำไม
น้องแม่ของฉัน ฉันไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นแผนการของเจ้าพี่สมิงภมร ฉันไม่มีวันทำร้ายเธอนพดล
พอเธอแม่จำรี
ฉันไม่มีวันทำร้ายหัวใจ
เธอเลิกแก้ตัวได้แล้ว เธอก็เลิกหลอกฉันที
อ่าดูรางวัลครับซ้ายมือนะที่เรา ขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับ กราบขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่ มอบให้กับเพลงน้องแบงค์ครับและก็นางเอกน้องบุ๋ม
เชิญกลับไปได้แล้วไม่จำเลย เรื่องนพดลไม่อยากเห็นหน้าเจ้า กลับไปซะไม่จำเลย เธอบอกให้กลับไปไง
ที่ฉันมาในวันนี้ ฉันจะมาปลดปล่อยเธอให้เป็นอิสระ ฉันทำขนาดนี้แล้ว เธอยังไม่เชื่อฉันอีกเหรอ ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน
พอได้แล้ว บอกว่าพอได้แล้วไง กลับไปซะ บอกให้กลับไป
ก็ได้นพดล ในเมื่อเธอไม่เชื่อฉัน ก็ได้ ถ้าเธอไม่เชื่อคำที่ฉันพูด เธอก็เอาดาบเล่มนี้ ฆ่าฉันซะ ฆ่าฉันให้ตายไปเลย ฉันจะได้ไม่มารู้สึกผิดกับสิ่งที่ฉันทำไปแบบนี้ ฆ่าฉันซะนพดล
ไม่ใช่ไม่ลี เธอไม่ได้หลอกฉันนพดลใช่หรือเปล่า ที่เธอพูดมาทั้งหมด มันคือเรื่องจริงใช่ไหม
ฉันไม่เคยคิดหลอกเธอ
ใช่ไหมไม่จำลี
ฉันรักเธอนพดล
แล้วนพดลขอโทษ เมื่อครู่นี้มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ ถ้าหากว่าเจ้า ไม่ได้เป็นอย่างที่เรานพดลคิด ก็ดีแล้วแม่จำรี มันดีแล้ว ที่เจ้าจะมาช่วยข้า เพราะฉะนั้น แม่จำรีเจ้าหนีไปพร้อมข้านพดลเลยนะไปแม่จำรี
นพดล ฉันไปกับเธอไม่ได้ แค่ฉันปลดปล่อยเธอ เพียงเท่านี้ ฉันก็ผิดมากพอแล้ว
แม่จำรี
เธอรีบหนีไปเถอะนะ เธอไม่ต้องห่วงฉัน
แม่จำรี พระคุณครั้งนี้แล้วนพดลจะไม่ขอลืม เราให้สัญญากับเจ้า ถ้าเราสู่แผ่นดินอโยธยาเวลาใดเราจะรีบกลับมารับเจ้า ไปอยู่ที่แผ่นดินอโยธยากับข้าอีกคนดูแลตัวเองด้วยนะแม่จำรี ข้าไปก่อน ไม่ต้องห่วงข้านะแม่จำรี
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ข้าไปก่อน
การกระทำครั้งนี้หารอดพ้นสายตาของเรา ทหารไปไม่ครับพี่น้อง
ช้าก่อนพี่ของหญิง องค์หญิงปล่อยเฉลยศึกกลับสู่กรุงอโยธยา